feel เหมือนแบบ Star Wars ไหม <laughs> ประมาณนี้
แล้ววินิจฉัยผมแล้วผมจะขึ้นไหมครับ
ขึ้นครับ
ขึ้นนะ โอเค
อ่า แน่นอน เพราะว่าวินิจฉัยคือเป็นผมบางตามปกติ
ให้ช่างไดผมได้ยังฮะ
เต็มที่ได้เลย
สวัสดีครับแคนนะครับพอดีวันนี้เนี่ยปลูกผมไปครบ สิบสี่ วันแล้วฮะ แล้ววันนี้เราก็มีนัดล้างแผลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเช็คอาการคุณหมอด้วยว่าเดี๋ยวตอนนี้จะเป็นยังไงต่อไปบ้าง จะต้องบำรุงอะไรไหมหรือว่าใครมีคำถามอะไรเนี่ยแคนเตรียมมาแล้วเต็มที่วันนี้เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ นี่ตอนนี้เราอยู่หน้าตึกละเดี๋ยวเข้าไปคลินิกอยู่ชั้นสามครับไป
ให้ดูก่อนให้ดูก่อนนี่โอเคถึงคลินิกแล้วฮะมานี่ครับ นี่ฮะ คุณหมอก็เป็นพรีเซนเตอร์เองเลย คุณหมอก็ทำเหมือนกันนะฮะ โอเค เข้าไปดูกัน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณแคนมีนัดพบคุณหมอนะคะเดี๋ยวนั่งรอสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่ครับมาล้าง ล้างแผลด้วยโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ
เอาละครับตอนนี้ฉายแสงเรียบร้อยแล้วนะฮะ ฉายแสงตรงหัวนะ เรียบร้อยเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเจอคุณหมอกันครับ เดี๋ยวจะไปปรึกษาแล้วว่า เดี๋ยวต่อจากนี้มันจะเป็นยังไงต่อบ้างไปครับ
โอเคครับ เดี๋ยวจะมาตรวจหนังศีรษะตรงนี้กันนะครับ แต่ก็ลองย้อนอดีตกันไป
โอเค
ยังจำหน้าตัวเองได้ไหม
<laughs> จำได้จำได้ฮะ
พอจำได้เนาะ ตอนก่อนปลูกเนี่ยก็คือแนวไรผมที่อาจจะดูไม่สม่ำเสมอแต่ไม่ได้เถิกสูงอะไรมากนะ
อ่า ครับ แต่ว่าด้านข้างก็ไปเหมือนกันนะครับผม
คืออืม อ่า ใช่ นิดหน่อย แล้วก็อาจจะไม่แน่ใจว่ามีผงมีแผลสมัยเด็กหรือเปล่า
จังจะบาง
มันจะมีบางที่เหมือนเนื้อแข็งๆนิดนึงไม่รู้ว่าเคยมีแผลบ้าง
ๆอ๋อเหรอฮะ อ่า
แต่ก็ไม่ได้รบกวนอะไรกับการปลูกเนาะ
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ที่เราไล่การออกแบบกันว่าเดี๋ยวเราจะสร้างกรอบหน้าให้มันมีความคมชัดมากขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็อันนี้หลังปลูกเสร็จทันทีที่ยังมีความบวมๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม
ครับ
แล้วก็จนมาถึงวันนี้ครับ ขออนุญาตตรวจเลยแล้วกันนะครับโอเค
นี่ฮะได้เลยครับ
หนึ่งนะครับ ด้านหน้านี้เลยนะครับผม
อันนี้มันมีหลุดไปบ้างแล้วเหมือนกันนะครับ
ถูกต้องใช่แล้วครับ ก็อาจจะมีการหลุดไปในช่วงที่เราล้างแผลเมื่อตะกี้
ครับ
นะครับ เพราะว่าตอนล้างแผลจะสังเกตได้เลยว่าอุปกรณ์ทั้งหลายลงสัมผัสหนังศีรษะต่รงๆ
ใชๆ ผมก็ตกใจมากว่า
อ่า
เอ้ย ทำได้แล้วเหรอ
ถูกต้องนั่นแหละครับทำได้นะครับ
ใช่ไหมฮะ
แล้วก็มันเป็นสิ่งที่จะได้เป็นไกด์ให้คนไข้ส่วนหนึ่งเลย คือไม่กล้าที่จะลงไม้ลงมือด้วยตัวเองเราเลยต้องนัดกลับมา
ใช่
เดี๋ยวเราเปิดทางให้ว่ามันทำได้แล้ว
เพราะผมนี่แหละ เอาในช่วงสระผมมา
อือฮึ
สอง สัปดาห์เนี่ยคือผมก็แบบไม่กล้าครับจะจับเพราะมันจะมีความแบบแข็งๆด้วยตรง
อือฮึ ใช่ อ่ะฮะ
ตรงตออะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้เห็นแบบทีมงานเจ้าหน้าที่ก็แบบ
ถูกต้องใช่ครับอือฮึ
เอ้า ได้เหรอ ผมบอกเดี๋ยวหลังจากนี้ได้เลย
อืม ถูกต้องใช่แล้วครับ
โอ้
นั่นก็คือเดี๋ยวเราจะคุยในเรื่องของการดูแลหลังจากนี้เลยนะ
ครับ
คือ การสระผมไม่ต้องระวังอะไรเหมือนตอน สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ
ครับ
สามารถลงไม้ลงมือเอามือลงขยี้หนังศีรษะได้ตามปกติ
ครับ
นะครับ แล้วก็ลงแชมพูได้ตามปกติเลย
อา
เพียงแต่ว่าต้องเข้าใจในสิ่งที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้บ้างแล้วแหละว่า ตอนนี้มันครบระยะเวลาที่รากมันติดแล้ว
ครับ
ต่อไปมันคือระยะผมหลุดร่วง ภาคบังคับเลยจริงๆครับ คือต้องทำใจว่า
มัน มันร่วงแน่นอน
มันจะค่อยๆค่อยๆอ่ามันจะไม่ได้แบบร่วงพร้อมกันเหมือนเอานิ้วลูดทีเดียวปุ๊บแล้วหลุดมาทั้งแผงนะครับอ่ามันจะค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดค่อยๆหลุดส่วนพื้นที่ที่ปลูกไปอาจจะยังมีความเป็นกรอบอยู่
<laughs> ครับ
เพราะว่ารอยแดงๆชมพูชมพูนั้นน่ะมันจะหายช้าๆนะครับผมเดี๋ยวพอครบประมาณสักเดือนหนึ่งเนี่ยก็คือจะกลับมาสภาพใกล้เคียงกับตอนก่อนปลูกผมนะครับแต่คือบางเส้นอาจจะยังไม่หลุดแล้วก็ยังคาอยู่กับที่ตรงนั้นนั่นเอง
อืม ครับ ครับ ครับ
นะครับ
อา ก็คือมันจะหลุดไป แต่เดี๋ยวมันจะขึ้นใช่ไหมครับ?
ถูกต้องใช่แล้วครับ
ก็คือในช่วงเวลาหลังจาก สอง สัปดาห์เนี้ย ผมสามารถแบบให้ช่างไดร์ผมได้ยังครับ?
เต็มที่ได้เลยครับอ่าตอนเออ
ได้แล้วใช่ไหมโอ้ ผมแบบโอ้โฮ ช่างผมแบบอึดอัดมานานมาก ในการเซ็ตผม
<laughs> ว่า ใช่ครับผมซึ่งตรงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการใดนะครับผลิตภัณฑ์จัดแต่งทรงผมลงมือใช้ได้เต็มที่เลยแต่คือก็ต้องบอกช่างว่าเออถ้าผมหลุดหลุดติดมือมาเพิ่มมากขึ้นในช่วงนี้นะครับเป็นเรื่องปกติไม่ต้องตกใจ
ครับผม
นะครับ
อ่า แล้วตัวผมที่ ที่หลุดไปอะครับ
ครับ
มันจะขึ้นมาครบเหมือนที่เราปักไปไหมครับ หรือว่าไม่ ไม่ได้ครบตามนั้น?
ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวเลขเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติอยู่เราจะรอดูนู้นจนครบหนึ่งปีว่าผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดว่ามีผมที่ปลูกขึ้น แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติ
คราวนี้มันมี มันมีโอกาสไหมครับที่ถ้าเกิดเราทำหมดแล้วเนี่ย แต่มันแบบไม่ขึ้นอะ เป็นไปได้ไหมครั
คือเป็นไปได้นะแต่เท่าที่ทำมาแบบปลูกแล้วไม่ขึ้นเลยยังไม่เจอนะ
บ? ครับ
อ่าคราวนี้ก็กลับไปตรงที่เราคุยกันในเรื่องของต้องดูวินิจฉัยก่อน
อือๆ
ถ้าเกิดเป็นอ่าวินิจฉัยปกติขึ้น แปดสิบถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะถือว่าเป็นเหตุการณ์ปกติอ่าถ้าเกิดวินิจฉัยที่ไม่ใช่ผมบางจากอายุที่มากขึ้นเป็นพื้นผิวผิวหนังปลายทางที่มันมีความผิดปกติอ่ะตัวเลขมันอาจจะต้องมีการขยายช่วงว่าเอ๊ะไอ้ที่ขึ้นได้ แปดสิบถึง หนึ่งร้อย อาจจะต้องกลายเป็นขึ้น เจ็ดสิบถึง หนึ่งร้อยอาจจะเป็นปกตินะครับ
อา แล้ววินิจฉัยผมแล้วผมจะขึ้นไหมครับคุณแคน
ขึ้นครับ
ขึ้นนะ โอเค
อ่าแน่นอนเพราะว่าวินิจฉัยคือเป็นผมบางตามปกติ
<laughs> แล้ว แล้วเราจะต้องทำตัวยังไงให้ ให้มันขึ้นเยอะ ๆ ครับ หรือว่าปกติได้เลยใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตปกติเลยปกติเลยแทบไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยอืม
โอเคสบายใจครับ เดี๋ยวรอดู
ครับ อืม
คราวเนี้ยหลังจากที่ผมแจ้งหลาย ๆ คนว่าแบบ เฮ้ย ผมไป ไป ไปปลูกผมมาเนี่ย
อืม
หลายคนตกใจมาก
ครับ
เพราะว่าเขาบอก
ฮะ
เฮ้ย ปลูกมาเหรอ แบบทำไมได้ยินว่ามันต้องพักแบบ
อ่าฮะ
นอนบางคนหน้าบวม บางคนนอนเป็น สอง อาทิตย์แต่ผมคือแบบ
อืม
สอง วันทำงานได้เลย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ถามมาว่า
ครับผม
แล้วถ้าเกิดเขา ถ้าเขามา มาลองทำบ้างเนี่ยอย่างแรกก็คือมันจะต้องพักนานไหม
อือฮึ
อย่างที่ สอง คือ แล้วตัวที่เขาแบบผ่าจากด้านหลังมาแล้วเป็นตอ
ครับ
ๆ อะครับ อันนั้นจะ
อือฮึ
จะถูกกับตัว Long hair ไหมครับ?
อันนี้ถามเองถามเอง
อันนั้นตอบยากเนาะ เพราะว่าหมอแต่ละคนคงคิดค่ามือไม่เท่ากันแล้ว <laughs> ผมไม่ได้ทำ
มาของของคุณหมอของคุณหมอเองฮะ
ต้องบอกว่า
อ๋อหมอทำแต่ long hair เหรอครับ
ทำแต่ตัวพื้นฐานที่เจาะรูออกมาเป็นทิ้งแผลกลมๆอ่ะ ก็คือเป็นเทคนิคแบบที่น้องแคนทำ แต่ว่ามันทั้งมีทั้งเทคนิคที่ตัดและไม่ตัดผมแต่ถ้าเป็นเทคนิคที่กรีดหนังศีรษะมาแล้วเย็บปิดแผล
อา อ๋อเข้าใจแล้ว เออๆๆๆอ๋อ
อันนั้นน่ะหมอไม่ได้ทำ อ่า มันมีชื่อทางการแพทย์ว่า เอฟ ยู ที อะไร มันเป็นวิธีที่มีมาก่อนหน้านี้นานแล้วอ่า
ใช่ มานานมากแล้วใช่ไหมครับซึ่งนะผมว่าเป็นความเข้าใจของคนที่ได้ยินคำว่าปลูกผมนะครับเพราะว่าหลายคนถามแคนก็บอกว่าเขาอยากทำมากแต่ว่าเขากลัวว่าต้องพัก
อือฮึ ครับอือฮึ อือฮึ อืมอือฮึ
แคนก็บอกว่าเนี่ยผมทำมาเมื่อวาน <chuckles> อย่างเงี้ย
เออใช่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยครับว่าด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้มันดีขึ้น
เออ
ระยะพักฟื้นคือขอแค่วันปลูกกับวันถัดมาสักวันหนึ่ง
อืม ครับ
เป็นอย่างน้อยอือฮึ
แต่ของผมค่อนข้างแบบพอใจมากครับเพราะว่าเรา
ครับผม
สามารถเปิดตรงนี้ได้หมดเลยข้างๆแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูแบบหนึ่งปีเนาะว่ามันแบบจะเต็มที่ขนาดไหนใช่ไหมครับ
ใช่ อาใช่ แต่คือความช้าเร็วแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีกบางคนผมขึ้นดีนะ
อืม
ประมาณ สี่ห้า เดือนกรอบหน้าชัดแล้ว
เฮ้ยผมบางคนผมขึ้นเร็วนะครับเดี๋ยวต้องรอดู
อา ต้องรอดูนะ แต่บางคนนี่รอไป
<laughs>
เจ็ดแปด เดือน เก้า เดือนกว่ากรอบหน้าจะคม กว่าจะกรอบหน้าจะชัดครับ
อ๋อ ครับตามปกติถ้าธรรมชาติผู้ชายเนี่ยผมด้านหลังมันจะไม่ค่อยหายเนาะ
อะฮะ
มันจะหายตรงนี้เสียมากกว่า
ถูกต้องใช่แล้วครับ
ถ้าเกิดอายุเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
อืมถูกต้อง ใช่แล้วครับก็จริงผู้หญิงข้างหลังก็ถูก
อา
spare เก็บไว้เหมือนกันนะเพียงแต่ว่า pattern ปัญหามันเกิดขึ้นกันคนละตำแหน่งไปกลางหัวมากกว่า
อ๋อ โอเค แล้วผู้หญิงสามารถทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ ก็คือ หนึ่งวิ
เอาผมยาวมาเลยนะ
ถูกต้อง
เหรอ
มีเคสผู้หญิงผมยาวที่ว่าแบบถึงกลางหลังยังไงก็มาปลูกได้นะครับ ถ้าเป็นเคสผู้หญิงส่วนใหญ่ก็อาจจะปรับกรอบหน้าให้หน้าเป็นรูปไข่หน้าผากเล็กๆอะไรแบบนี้
ครับ ในอนาคตมันจะมีวิธีที่แบบว่าไม่ต้องฉีดยาชาเจ็บไหม
แต่ต้องลองดูว่าเขาจะมีการพัฒนาอุปกรณ์ในการแบบว่าเอายาเข้าใต้ผิวที่มันเจ็บน้อยกว่านี้หรือเปล่า
<laughs> ยาชาที่เจ็บมาก
เนาะ อ่าใช่เจ็บหัวสั่นกันจริง <chuckles> ผมจำได้ <laughs>
โอเคครับ ได้พอหลังจากเราฉีดยาชาไปแล้วอะครับอยากรู้ว่ายาชามันชานานขนาดไหนครับเพราะว่าคืนนั้นแบบผมรู้สึกว่าผมนอนหัวลอยแบบยาวมากเลย
ครับอือฮึ อา ผมขอประมาณสัก แปด ชั่วโมง สิบ ชั่วโมงโดยประมาณนะครับผม
ครับ
บางคนอาจจะหายเร็วกว่านั้น คืออย่างถ้าด้านหลังนะครับ ก็มักจะอยู่นานหน่อย เห็นว่าเอ่อกลับไปถึงที่บ้านก็ยังแบบว่ายังชาอยู่
อืมๆ ใช่ครับ รู้สึกว่านอนแล้วหัวลอยๆ
นะครับ ใช่
เพราะเราไม่รู้สึก
ถูกต้อง ในขณะที่ด้านหน้านะครับ ก็ใช้ยาชาในเทคนิคเดียวกัน แต่ปริมาณมันมักจะน้อยกว่าทางด้านหลังมันอาจจะ
น้อยกว่าใช่ไหมครับ
มีการอาการยาชามันคลายเร็ว แล้วก็เริ่มบางคนอาจจะเริ่มแสบๆตรงกลางอะไรมาบ้าง
อา
แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่เกิน หนึ่ง วันนี่แหละครับผมด้วยเทคนิคของการปลูกผมที่มันเป็นหัตถการที่ใช้เวลายาวนาน มันก็จะมีเทคนิคที่ให้ยาชามันออกฤทธิ์ได้นานขึ้นแต่ว่าในขณะที่ใช้ขนาดที่ไม่ได้สูงไปกว่าเดิม
ครับ อ๋อ
ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม
อ๋อ
ไม่เกิน หนึ่ง วัน
ไม่เกินหนึ่งวันแต่จริงๆผมชอบนะครับมันไม่เจ็บเลยครับแต่พอมาวันที่สองเนี่ยผมเจ็บแล้ว
อือฮึ อาใช่ อา ถูกต้อง
<chuckles> ผมเริ่มแสบแล้ว
ใช่ เพราะว่าอย่างที่ว่าแหละ ยาชาอยู่นานแต่ไม่อยู่ข้ามวัน
แล้วถ้าเกิดเขาแบบสนใจอยากอยากมาทำเขาต้องมายังไงบ้างครับ
จะต้องมาตรวจแล้วก็วินิจฉัยก่อนว่าปัญหาที่มีเป็นปัญหาที่สามารถแก้ไขด้วยการปลูกผมและให้ผลลัพธ์ที่ดีหรือเปล่า
ครับ
อ่าคือโอเคว่าส่วนใหญ่คนไข้ที่เข้ามาก็มักจะเป็นผมบางตามอายุนะครับส่วนใหญ่ก็ได้รับการปลูกผมได้แหละ
ครับ
แต่บางคนอาจจะมีรอยโรคอะไรที่ซ่อนอยู่นะครับว่าเอ๊ะพื้นที่แบบนี้ถ้าปลูกลงไปอัตราการขึ้นอาจจะไม่สวยนะหรือว่าจะต้องไปรักษาอะไรตรงนั้นตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อย
อืม อ่าโอเคหลังจากเนี้ยฮะผ่านไปสองอาทิตย์แล้วแล้วเดี๋ยวแคนต้องเข้ามา
อืม อืม ครับ อือฮึ
follow อีกทีเมื่อไหร่ครับปล่อยนานขนาดไหน
ก็เดี๋ยวอีกประมาณสองสัปดาห์ข้างหน้าก็จะครบหนึ่งเดือนครับเพื่อมาดูว่าผมร่วงตามที่เราคาดการณ์กันวันนี้ตกใจกันมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็มาดูว่ามันปกติจริงๆนะไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างอื่นที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการรอให้มันมีความเปลี่ยนแปลงสักสักระดับหนึ่งที่เราจะเก็บภาพให้เห็นความเปลี่ยนแปลงว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงก็จะเป็นตอนครบสามเดือนหก
ครับ ครับ อืม
เก้าแล้วก็สิบสองเดือนเป็นระยะระยะไป
อ๋อ โอเคได้ครับ
อืม ครับ
โอเคครับตอนนี้แคนก็เอาคำถามที่หลายๆคนถามมาเนี่ยมาถามคุณหมอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์ทุกขั้นตอนนะตั้งแต่เริ่มต้นตรวจแล้วก็ทำขั้นตอนยังไงบ้างนะครับจริงๆเรื่องของผมผมว่าสำคัญนะแล้วถ้าเกิดคนที่คิดว่าไม่เป็นไรหรอกตอนนี้ยังไม่ค่อยเป็นไรแคนคิดอย่างนั้นเหมือนกันจนมาเจอคุณหมอแล้วคุณหมอบอกว่า อ่ะคิดง่ายๆถ้าเกิดทำตอนนี้ก็ทำไม่เยอะเจ็บไม่เยอะแต่ถ้าเกิดคุณทำในวันที่มันไปเยอะแล้วเนี่ยคราวนั้นเนี่ยเจ็บเยอะด้วยแล้วถ้าเกิดยิ่งทำเยอะค่าใช้จ่ายก็ยิ่งเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูแล้วมีปัญหาแน่นอนเนี่ยลองตัดสินใจมาดูนะฮะเข้ามาตรวจได้เลยฮะมาดูแล้วคุณหมอก็จะบอกว่ามีวิธีขั้นตอนในการดูแลตัวเองยังไงนะครับแต่ว่าแค่อยากจะให้ลองมาดูเนี่ยเป็นเคสตัวอย่างให้ดูแล้วว่าใช้ได้ปะหายเร็ว ดี เดี๋ยวผมแค่เนี่ยเราจะ follow กับทีมงานต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวมารอดูว่าเดี๋ยวหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเดี๋ยวครบเวลากำหนดแล้วจะเป็นยังไงเดี๋ยวรอดูกันครับ